และมาถึงแบงค์ปกผ้าไหมนะครับ ด้านในเป็นแบงค์ห้าร้อยนะครับ ชุดนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆ ชุดนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาท ปกผ้าไหมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีเพียงนะครับ สองชุดในร้านนะครับ ที่สมบูรณ์แบบนะครับ หรือสาม สามชุดในร้านครับ สามชุดที่สมบูรณ์แบบนะครับ นี่นะครับ สมบูรณ์แบบมีทั้งหมด สาม ชุดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ สวยเอามากๆเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาเจาะกลุ่มวาระด้วยกันนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ แล้วก็มาเลยครับแบงค์วาระนะครับเพื่อน นี่นะครับแบงค์วาระนะครับ แบงค์นี้เขาเรียกว่าแบงค์สิบหกบาทนะครับ ติดกันแบบนี้เลยนะครับ ติดกันแบบนี้เลยนะครับ มีค่าที่ สิบหก บาทใช่ไหมครับ แต่แบงค์นี้นะครับเป็นแบงค์วาระนะครับ พร้อมปกนะครับ พร้อมปกแบบนี้เลยนะครับ แบงค์วาระแบบนี้เลยนะครับ สองร้อย บาทนะครับ เอาแบบเร็วๆเลยนะครับ แบงค์โบราณตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ แบงค์แบบนี้สี่เหลี่ยมนะครับ ด้านหน้าแบบนี้ ด้านหลังแบบนี้นะครับ สองร้อย บาทนะครับ ถึงจะโบราณขนาดนี้เลยนะครับ แต่นี่สิครับ แบงค์นี้สิครับเด็ดนะครับ แบงค์ที่มี ลายน้ำแบบแวบๆแวบๆแวบๆแบบนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบ บาท มาพร้อมปกแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมปกแบบนี้เลยนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไปเลยนะครับ เพื่อนแบงค์เจ็ดสิบ บาทยืนนะครับ แบงค์ในประเทศไทยที่เป็นแนวยืนมีน้อยมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ ถูกมากนะครับ พร้อมปกแบบนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมปกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไปเลยนะครับ แบงค์ที่หายากก็คือแบงค์แปดสิบ บาทครับ เพื่อนๆ แบงค์แปดสิบนี้จะเป็นนักสะสมตามหาเลยนะครับ ตามล่านะครับ พันหนึ่งก็ยอมใช่ไหมนะครับ แต่ร้านติขายนะครับ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมปกนะครับ พร้อมปกในร้านตอนนี้มีชุดเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้นอกปกนะครับ แต่พยายามจะขายพร้อมปกแบบนี้ เจ็ดร้อย บาทนะครับ เวลาก็ใกล้จะหมดกันแล้วนะครับ มาเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ หายากมากๆเลยนะครับ ใครเห็นก็ทนไม่ได้นะครับ ก็คือแบงค์ร้อยยืนนะครับ ด้านหลังอมแดง ด้าน หลังอมฟ้านะครับ เขาเรียกว่าแบงค์ร้อยยืนนะครับ พร้อมปกแบบนี้นะครับ หายากมากๆเลยนะครับ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองเลยนะครับ เพื่อนๆแคปจอมาให้ได้เลยนะครับ หายากแล้วก็สวยมากๆ ต่อไปนะครับ แบงค์ร้อยสยามรัฐนะครับ สวยแบบนี้เลยนะครับ แบงค์ร้อยสยามรัฐ สองร้อย บาทนะครับ เพื่อนด้านหน้าแบบนี้นะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับ แคปจอกันให้ทันนะครับ เพื่อนๆ ต่อไปเลยนะครับ แบงค์ร้อยนะครับ นี่เลยครับ แบงค์หนึ่งร้อยบาทนะครับ แนวนอนสีทองทองสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ เวลาไม่พอแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่แบงค์ใหญ่ที่สุดก็คือแบงค์นี้นะครับ สามพัน บาทนะครับ มาพร้อมปกตอนนี้เหลืออยู่ทั้งหมด สาม ชุดแล้วนะครับ เพื่อนๆที่เร็วได้ก็เร็วนะครับ นี่ครับ มาพร้อมปกแบบนี้นะครับ ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ในปกแบบนี้นะครับ แบงค์สวยขนาดนี้นะครับ แบงค์จัมโบ้นะครับ ให้ดูนะครับว่าแบงค์ห้าสิบธรรมดาที่เราใช้กันแค่นี้เอง นะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ใหญ่กว่า สาม เท่านะครับ สามพัน บาทครับ